รูปร่างไม่น่ามือถ่ายกล้องเลยรูปร่างนี่ต้องเสียนั่งร้านอาหารน่ะ
ไปเลยไปเลย เอาขัน
ไปแล้วหนาว ลอยนะ
เอาวนเร็วเร็วเร็ว
ไอ้ คนกินมั้ย ยายอะ ชื่ออะไร ยายลาน แหมไม่ใช่ขอให้ร่ำให้รวยถูกหวยแล้ว โอ้ยไม่พึ่ง ไม่ออกจากกระถางปับปับ น้องก็พึ่งไม่ได้อ่ะ แล้วลุงช่วยไปไหนอ่ะ ไหนเริ่มไม่มาก็นอนไปแล้ว 3 4 หลานก็หลานมาช่วย ให้รวยให้รวยรวยรวยกันถ่าย
มาเร็ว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 
เร็วเร็ว
เร็วเร็วหนาวแล้วปู่เริ่มหนาวกันแล้ว ไปแล้วดำรงหรือยัง
กูมาหวยนี่จานพอขายลูกมันร้านหายนี่หน่อยมันเป็นอะไรมันไม่มาเนี่ยเฮ้ยปู่ย่าตายายอาบน้ำเนี่ยแล้วน้ำเครียดจังเลยว่ะ เบื่อจังเลย
ไม่บอก
เบื่อว่ะบอกมันเปล่า
โอ้จะตุ๊กได้ผอมไม่เลยว่าเทียบกับปุ้ยเนี่ย
แต่นี่อะเนาะนะทำไมไม่มาไม่ มีในรถกูไปแล้ว เลี้ยงของมา ออกขางน้ำ แล้วก็ไปอีกรอบนึง น้ำ
คนเต็มเลย
พอละ กูจะล้ม นะขอให้ปุยป้ารวย อ้าวป้าหรือหนู ให้ป้า คุยว่าให้ป้า ป้าหนูจะอาบให้น้ำหนาว
สอนเตรียมน้ำให้พี่หน่อย ของพี่ยังเลย